สำหรับตัวเจ้าเครื่อง125ก็มาเป็น EP ที่3แล้วนะครับ EP ที่3ยังไม่เสร็จนะครับเราก็ก่อนที่จะนะครับ เอาเทคนิคมาฝากนะครับการประกอบชุดหัวสำหรับรถ ที่มีชักนะครับ ผมก็ ทำการ นะครับ เซตระยะโซ่ราวลิ้นก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ปากเกน นะครับปากเกนเสื้อ3 มิลนะครับแล้วโซ่มันจะพอดีไหมนะครับ เรายังไม่ต้องวัดปาลูกสูบก่อนนะครับเราวัดดูที่ปากเกนว่าถ้า3 มิลมันใช้พอดีไหมเราก็มาดูกันนะครับ ผมก็จะลองใช้ปากเกน3 มิลดูนะ3 มิล เราก็ต้องใส่ปากเกนไปก่อนนะครับแต่ ใส่เสื้อใส่ขวาแต่ไม่ต้องใส่ลูกสูบก่อนนะครับ ให้มันอยู่แต่ก้านแบบนี้แหละนะครับใส่ไปดู ครับก็มีบูทมีอะไรให้พร้อมนะครับ ฝาเสื้อนะครับแต่ยังไม่ต้องใส่ลูกนะครับเราแค่เทสดูว่า มันได้ระยะโซ่หรือไม่นะครับ ฉะนั้นหลายคนถามว่าบิดโครงบิดแคมถ้า เราเซตระยะโซ่ราวลิ้นพอดี มันก็จะนะครับ มันก็จะนิ้วมันจะติด <laughs> นะครับไม่ใช่ก็คือว่าถ้าโซ่พอดี mark มันก็ตรงนะครับฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปบิดนะครับ ฉะนั้นรถมีชักเราต้องคำนึงเรื่องโซ่นะครับ ใส่เข้าไปปั๊บ ฉะนั้นเราก็ใส่ปากเกนฝาให้ครบนะครับ เพราะจะได้รู้ถึงระยะโซ่ว่ามันตึงไปหรือมันหย่อนไหมอะไรยังไงนะครับเพื่อทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขเพราะว่าถ้าเราปาดลูกปาดนู่นทำนู่นทำนี่ไปเสร็จแล้วโซ่ไม่ถึง แล้วต้องปาดลูกลงอีก เพื่อให้โซ่ ใช้ได้ แต่มันถึงร่องแหวนอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราต้องเซตดูก่อนว่าถ้าเราใช้3 มิลโซ่เส้นนี้มันใช้ได้หรือไม่ นะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับต้องควรรู้นะครับอย่าลืมนะครับ ใส่ไม้น้ำแข็งใส่ไม่ใช่นะครับไม้ไอติม ไปด้วย <laughs> ครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ <coughs> โอเค ใส่เข้าไป ก็คือใส่ไปให้ครบนะครับแต่ไม่ใส่ลูกสูบก่อน เพื่อทำการได้รู้นะครับว่าระยะโซ่เรา ได้หรือยัง มันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าปิดพัดลม นะครับ แล้วก็ขันนะครับน็อตฝาไว้2ตัว โอเคนะครับทีนี้ นะครับเราก็ดูระยะโซ่นะครับเอาเฟืองใส่เข้าไป ว่ามันจะลงพอดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่า มันใส่ไม่ลงครับอันนี้พอดีนะครับ เราก็ขยับอย่าลืมนะครับขยับอันนี้ดู เราแค่ดูว่า มันลงบูทพอดีหรือไม่นะครับเห็นชัดหรือไม่เดี๋ยวผมจะตะแคงให้ดูนะครับ เข้าไปใกล้ๆเลยกล้องเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ ว่ามันพอดีนะครับ ว่ามันพอดีระยะโซ่พอดีนะครับฉะนั้น เราก็หลังจากนี้เราก็ทำการนะครับปาดเราก็ถอดออกมาใหม่นะครับ ในเมื่อระยะโซ่ได้แล้ว นะครับเราก็กลับมาท่าเดิมอีกนะครับ ระยะโซ่ได้แล้วเราก็ถอดออกมานะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่2นะครับ เมื่อโซ่ได้เราก็วัดลูกดูนะครับว่า มันจะต้องปาดถึงร่องแหวนหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่า ครับมันก็มี การ นะครับตรวจเช็คไปแต่ละจุดนะครับแต่ละจุด เราก็ถอดกลับมา ครับ ทีนี้เราไม่ต้องใส่โซ่นะครับเรา เช็คนะครับ ว่าลูกเราโผล่เท่าไหร่นะครับ เราก็ทำการใส่ลูกสูบเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นลูกปืนปลายก้านนะครับ GGO Mark 4 ผมใช้สลัก 10 5 มิลนะครับ อันนี้เป็นก้าน GTO นะครับ ก้าน GTO ใส่ ปากเกนเสื้อ นะครับปากเกนมิเนียม 3 มิลนะครับแล้วก็ใช้โซ่เดิมที่มันยืดเล็กน้อยนะครับมันจะพอดีนะครับแต่เราต้องดูนะครับทีนี้ว่า ครับใส่เข้าไปแล้วมันจะต้องปาดถึงร่องแหวนหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าปาดถึงร่องแหวนมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็มาดูกัน ฉะนั้นเราก็ต้องมีนะครับ หาพวกบูทเสาพวกนี้นะครับพวกบูทมากดไว้นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป นะครับถ้าว่าใครอยู่ นะครับใครไม่มีแท่นกลึงใครอยากจะเอาลูกมาให้ ตกดึงปาดนะครับในเมื่อเราวัดระยะโซ่เสร็จแล้ว เราใส่ลูกนะครับแล้วเราก็ขีดไปนะครับ นะครับ เราก็หมุนขึ้นมาให้มันสุด นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะโผล่เยอะนะครับโผล่เยอะ <laughs> ครับโผล่เยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็จัดการเอาปากกาเคมีขีดไว้นะครับให้มันขึ้นสุด ปากกาเคมีขีดไว้ เรียบร้อยระยะโซ่ได้นะครับทีนี้เรามาเปิดดูว่า มันใกล้กับร่องแหวนหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ามันเหลืออีกสัก2 มิล นะครับก็โอเคปาดระยะนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ใครจะทำอัตราส่วนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ที่จะใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมัน นะครับ ทีนี้ก็ จะเห็นนะครับว่า มันเหลือ ครับว่ามันเหลืออยู่ ยังอยู่ในระยะปลอดภัยนะครับ2 มิลกว่าๆครับ2 มิลกว่าๆฉะนั้นเราปาดเราใช้โซ่ชุดนี้ใช้ปากเกน3 มิลได้เลยนะครับสำหรับ58ชัก5ก้าน GTO ใช้ปากเกน ตีนเสื้อนะครับ3 มิลนะครับโซ่เดิมที่ว่ายืดแล้วนะครับนี่ก็เป็นลูก LSK นะครับหรือเป็นลูกโซนิกก็ได้เพราะลูกโซนิกมันหัวมันจะขึ้นไม่สุดเหมือนกันฉะนั้นพอมีชักมันก็จะ พอดีนะครับไม่ต้องรองปากเกนเยอะ นะครับรถเร็วไม่เร็วแรงไม่แรงอยู่ที่ mark อยู่ที่ระยะโซ่ด้วยนะครับระยะโซ่สำคัญนะครับถ้าตึงเกินไปนะครับตึงเกินไปมันอาจจะคว่ำมาล่างหรือหย่อนเกินไปขึ้นไปบนมันก็ จะไม่ดีนะครับจะไม่ดีให้มันตรง mark ดีกว่านะครับ ฉะนั้นวันนี้เอามาฝากกันนะครับสำหรับการเช็ค ระยะโซ่ ก่อนปาดหัวลูกสูบ เวฟ 125i นะครับ มาดูกันแล้วก็เดี๋ยวพอปาดหัวปาดได้เสร็จนะครับ เราก็ค่อยมาดูฝากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้นะครับ อย่าลืมเอาไปลองหวังว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวภูธรนะครับวันนี้ ก็ นะครับ ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับการเซ็ตระยะโซ่กับลูกสูบว่ามันเหมาะสมหรือไม่นะครับ จาก ช่างภูธรสอนทำรถครับผม